สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rev and Ride ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจยานยนต์เครื่องบินและเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องบินรบไทยรุ่นปี สองพันยี่สิบหก หนึ่งในระบบอากาศยานที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดของกองทัพไทย เครื่องบินรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อเสริมกำลังทางอากาศและเพิ่มความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องบินรบไทยปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเทคโนโลยีอากาศยานล้ำสมัย โครงสร้างตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ใช้วัสดุผสมขั้นสูงเพื่อเพิ่มความทนทานต่อแรงดันและสภาพอากาศที่รุนแรง ผิวตัวเครื่องมีการเคลือบพิเศษช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ ทำให้มีความสามารถในการล่องหนหรือ stealth ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามสูง เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งเครื่องยนต์เจ็ตสมรรถนะสูงที่ให้แรงขับมากพอสำหรับการทำความเร็วเหนือเสียงและการบังคับเครื่องในสภาพการบินที่ซับซ้อน ระบบการควบคุมการบินได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองรวดเร็วและเสถียรแม้ในมุมบินที่สูงหรือความเร็วสูง พื้นผิวปีกและหางถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบินและลดแรงต้านอากาศ ช่วยให้สามารถบินได้ระยะไกลขึ้นและประหยัดพลังงานมากขึ้น ในด้านอาวุธเครื่องบินรบไทยปี สองพันยี่สิบหก สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ทั้งปืนกลปืนใหญ่ขนาดเล็กและจรวดนำวิถีทั้งระยะใกล้และระยะไกล ระบบการยิงอัตโนมัติช่วยให้การเล็งและโจมตีเป้าหมายแม่นยำมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีเรดาร์ขั้นสูงและเซ็นเซอร์หลากหลายประเภทช่วยในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายทั้งบนอากาศและพื้นดิน ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจหลากหลายแบบตั้งแต่การสกัดกั้น การโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธวิธีและการสนับสนุนทางอากาศ ห้องนักบินของเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและปลอดภัย ลูกเรือสามารถควบคุมเครื่องบินและอาวุธผ่านหน้าจอทัชสกรีนและจอแสดงผลดิจิตอลที่ทันสมัย การวางตำแหน่งอุปกรณ์และ control ทั้งหมดถูกจัดให้อยู่ในระยะเข้าถึงง่ายเพื่อให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างแม่นยำแม้ในสถานการณ์กดดันสูง เบาะนั่งและระบบกันแรงจีถูกติดตั้งเพื่อให้ลูกเรือปลอดภัยและลดความเหนื่อยล้าในการบินระยะไกล หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลายรูปแบบ เครื่องบินสามารถเปลี่ยนรูปแบบการบินและอาวุธได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการป้องกันอากาศยานการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธวิธีหรือแม้แต่ภารกิจสนับสนุนทางยุทธศาสตร์ การออกแบบนี้ช่วยให้กองทัพสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง ระบบสื่อสารและนำร่องของเครื่องบินรุ่นนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญ สามารถติดต่อกับหน่วยอื่นๆในกองทัพและระบบควบคุมทางอากาศได้อย่างราบรื่น ทั้งยังสามารถรับข้อมูลจากดาวเทียมและเซ็นเซอร์ภาคพื้นดิน ทำให้การปฏิบัติภารกิจมีข้อมูลเชิงยุทธวิธีที่ครบถ้วนและแม่นยำ ในด้านความปลอดภัยเครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งระบบตรวจจับภัยคุกคามและระบบป้องกันตัวเอง เช่นระบบแจ้งเตือนการโจมตีด้วยจรวด ระบบป้องกันการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ และระบบป้องกันการถูกตรวจจับทำให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ การบำรุงรักษาและการตรวจสอบเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ง่ายและสะดวก ระบบตรวจสอบสถานะเครื่องยนต์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และระบบอาวุธสามารถตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์ทำให้ทีมซ่อมบำรุงสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและลดเวลาในการเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจถัดไป ในแง่ขององค์การออกแบบภายนอกเครื่องบินรุ่นนี้มีความทันสมัยและดุดัน ปีกและหางถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อให้บินได้เร็วและคล่องตัว ตัวเครื่องมีลวดลายและการเคลือบที่ช่วยลดการสะท้อนเรดาร์และเพิ่มสมรรถนะในการล่องหน การออกแบบนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกองทัพไทยในการพัฒนาอากาศยานยุคใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงและสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล เครื่องบินรบไทยปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีอากาศยานที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย ทั้งด้านสมรรถนะการบินอาวุธเทคโนโลยีการตรวจจับและระบบความปลอดภัยการพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกองทัพไทยในการเสริมสร้างกำลังทางอากาศและยกระดับความสามารถในการป้องกันประเทศ หากคุณสนใจในยานยนต์และอากาศยานยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามช่อง Rev and Ride เพื่อไม่พลาดการรีวิวและข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีล่าสุด เราจะพาคุณไปสัมผัสกับเครื่องบิน รถและระบบอาวุธที่น่าตื่นเต้นพร้อมสเปคฟีเจอร์ และการวิเคราะห์อย่างละเอียดแบบครบวงจร